ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปในปกคลิปเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู spoil ของอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้าในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะ รวมถึงการหาต้นโบนบอสซอมด้วยนะครับทุกคนที่จะกลับมาให้เราได้เก็บและหากันใหม่นะครับทุกคนแต่ก่อนจะไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนเหลืออีกไม่กี่ร้อยก็จะ สองหมื่น แล้วนะครับทุกคนเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเคนะครับทุกคนอย่างแรกเลยก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเราจะหา Bone Blossom ได้ยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอพาทุกคนไปดู spoil ของอีเวนต์ใหม่กันก่อนนะครับทุกคนว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับในคืนนี้นะวันที่ผมอัดอยู่มันเป็นวันเสาร์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็ผมจะขอไม่พูดถึงเจ้าเพจเพาแล้วก็เจ้า Garden Guide สองอันนี้นะครับทุกคนเพราะว่าในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงน้องไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะขอข้ามเจ้าสองอันนี้ไปเลยนะครับทุกคนถ้าหากใครยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปที่แล้วเลยนะครับทุกคนโอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับทุกคนแน่นอนว่าทุกการอัปเดตนะครับทุกคนจะต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาอยู่แล้วนะครับทุกคนน้องก็คือทั้งหมด ห้า ตัวนี้เลยนะครับทุกคนที่จะเข้ามาใหม่นะครับเป็นอัปเดตมันเขียนว่าถั่วงอกนะครับทุกคนเป็นไข่ถั่วงอกนะครับชื่อมันแปลกๆดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนมันก็ดูเท่ๆดีไปอีกแบบนะทุกคนอ่ะเริ่มต้นกันด้วย Dairy Cow นะครับทุกคนหรือว่าวัว Dairy นั่นเองนะครับทุกคนจะมีโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการได้รับนะครับทุกคนแล้วก็เป็น Jackalope นะครับทุกคนไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันนะ Jackalope มีโอกาสอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแล้วก็เป็น Sapling นะครับทุกคนมีโอกาสอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีรูปมานะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปเป็น Golem นะครับทุกคนมีโอกาสอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์นะครับสุดท้ายที่ดีที่สุดในนี้เลยนะครับทุกคนในไข่นี้ก็คือ Golden Goose นะครับทุกคนหรือว่าเอ่อห่านทองคำนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์แบบคล้ายๆแจ็คเอ่อแจ็คผู้ยักษ์อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้อยู่ทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวแรกกันเลยนะครับทุกคนหรือว่าเจ้า Dairy Cow นะครับทุกคนเป็นระดับ common นะครับนี่เห็นไหมน้องคือ Dairy Cow เป็นระดับ common นะครับทุกคนโดยความสามารถของน้องนะครับก็คือต้นไม้รอบๆนะครับทุกคนในระยะ สิบ หน่วยนะครับทุกคนหรือว่า สิบ ช่องของน้องนะครับจะมีโอกาสเติบโตขึ้น หนึ่ง จุดยี่สิบแปด นะครับทุกคนเติบโตเร็วขึ้น หนึ่งจุดยี่แปด ประมาณ หนึ่งจุดยี่แปด เท่านะครับทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าถ้าหากเราขายสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับจะมีโอกาสเล็กน้อยนะครับทุกคนที่จะได้รับ Beanstalk Seed หรือว่าต้นถั่วนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้สามารถนำน้องไปขายเพื่อรับ Beanstalk ได้นะครับทุกคนเป็นเหมือนการแบบหาต้นถั่วให้ได้เยอะๆนะครับทุกคนก็ตัวนี้สามารถหาต้นถั่วได้แบบ easy เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือน้องก็เป็นระดับ common ด้วยนะครับผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะไม่ใช้นะครับดูจาก passive ของน้องแล้วผมคิดว่าน้องน่าจะโดนย่อยเป็นต้นถั่วอย่างแน่นอนเลยนะครับทุกคนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ดีนะครับทุกคนคือว่า passive มันก็ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะครับตรงนี้และตัวต่อมาของเรานะครับน้องก็คือเจ้าแจ็คกรอบนะครับทุกคนตัวนี้เลยนะครับเป็นแจ็คกรอบระดับ uncommon นะครับทุกคน passive ของน้องก็คือประมาณ เก้าสิบแปด วิหรือประมาณ หนึ่งร้อย วินาทีนะครับน้องจะกระทืบเท้านะครับทุกคนทำให้มีโอกาสประมาณ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผลไม้ใกล้เคียงนะครับจะติดสถานะ Sandy Mutation นั่นเองนะครับทุกคนก็คือเป็นสถานะที่จะทำให้ผลไม้เป็นสีแบบสีน้ำตาลสีเหมือนทรายเหมือนโคลนอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเอาไว้ทำให้ติดสถานะต่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าสถานะ Sandy เนี่ยก็มีคูณที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับและตัวต่อมาของเรานะครับน้องก็คือเจ้าโกเลมนั่นเองนะครับทุกคนเป็นระดับ Mystical นะครับทุกคนตรงนี้โดย passive ของน้องก็คือทุกๆประมาณห้านาทีนะครับทุกคนผมขอเรียกเป็นเลขกลมๆเลยนะมันขาดอยู่แค่ ศูนย์จุดสาม วินะครับเจ้าน้องโกเลมตัวนี้จะไปที่ Mutation Machine นะครับทุกคนแล้วก็ทำให้ความไวในการ Mutation เนี่ยเร็วขึ้นประมาณ หกสิบเอ็ด วินะครับทุกคนซึ่งเจ้า Mutation Machine เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรมันอาจจะเป็นไอ้เจ้าเครื่อง Mutation ที่อยู่ตรงข้างร้านไข่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามันจะเป็นเครื่องใหม่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าความสามารถของน้องจะคล้ายๆการฟักไข่เลยนะครับทุกคนมันจะเหมือนเจ้าบัตรกีวีนะครับที่แบบว่าไปตรงไข่แล้วก็ทำให้ไข่ลดเวลานะครับอันนี้ก็เหมือนกันคืออันนี้จะไปตรงเครื่อง Mutation Machine แล้วก็ทำให้เครื่องนั้นลดราคาเอ้ยลดเวลานั่นเองนะครับทุกคนและตัวสุดท้ายของเรานะครับทุกคนตัวที่ดีที่สุดในไข่ถั่วงอกนะครับทุกคนน้องก็คือ Golden Goose นะครับทุกคนหรือว่าเป็ดทองคำนั่นเองนะครับห่านทองคำอ่าเป็นระดับ ดี วาย นะครับทุกคนซึ่ง passive ของน้องเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเขาบอกว่าทุกๆสิบนาทีนะครับเจ้าห่านทองคำตัวนี้นะครับจะวางเอ่มเขาเรียกอะไรนะไอ้ต้นต้น Golden Egg นะครับทุกคนตรงนี้นะลงบนสวนของคุณนะครับแล้วก็มันบอกว่าจะเริ่มต้นด้วยสถานะ Fortune นะครับทุกคนหมายถึงว่าไอ้ต้น Golden Egg ที่น้องวางไข่ไว้เนี่ยหรือว่าวางเมล็ดไว้เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยสถานะ Fortune Mutation นะครับทุกคนแล้วก็เขาจะบอกว่า The Golden Egg can be harvest ก็หมายความว่าต้น Golden Egg ที่น้องวางไข่ไปเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วก็สามารถติด mutation ได้เหมือนกับต้นไม้ปกติทั่วไปเลยนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับมันแบบแอบงงๆมันจะผมเท่าที่ผมคิดมันจะคล้ายๆเจ้าต้น Easter Egg นะครับทุกคนที่ออกไข่แบบออกออกผลเป็นไข่นะครับทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างโกงนิดหนึ่งนะครับทุกคนตรงที่ว่าทุกๆสิบนาทีมันจะปลูกผลไม้ให้เราเลยนะครับหรือว่าปลูกเจ้า Golden Egg Seed ให้เราเลยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเจ้า Golden Seed เนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นพืชหรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูตอนมันเข้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้า passive มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมว่าเจ้า seed ของ Golden Egg เนี่ยน่าจะเกลื่อนกลาดอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าแค่หกสิบนาทีก็ปาไปแล้วหก seed นะครับทุกคนและหลังจากดูสัตว์เลี้ยงและความสามารถของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทางฝั่งของ seed pack บ้างนะครับทุกคนว่ารอบนี้จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือ seed pack ที่จะอยู่ในถุงแพ็คใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับทุกคนในนั้นประกอบไปด้วย Fair Daisy นะครับทุกคน Duck Puff แล้วก็ Mangosteen นะครับทุกคน Poseidon Tan เออ Poseidon Plant นะครับทุกคนขออภัยแล้วก็เป็น Gram Root นะครับทุกคนแล้วก็ Princess Thorn นั่นเองนะครับทุกคนโดยโอกาสก็จะไล่เรียงกันไปนะครับทุกคน สี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบ สี่จุดห้า แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีรูปเลยนะครับทุกคนยังไม่มีรูปสักอันเลยนะซึ่งแต่ละต้นเนี่ยผมก็ชื่อมันผมก็งงๆนะครับทุกคนอาจจะอ่านผิดอ่านถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าจะมีต้นอะไรเข้ามาบ้างแค่นั้นก็พอนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันแบบไวๆเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้มันก็จะมี quest ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้า quest ที่เหมือนจะได้รับคิสเนะตัวนี้นะครับทุกคนถ้าเดาไม่ผิดผมคิดว่าน่าจะเป็นคิสเนะตัวใหม่นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนรางวัล Kismetic Fox นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัว Kismetic Fox เนี่ยอาจจะเป็นชื่อของคิสเนะตัวใหม่ก็ได้นะครับทุกคนตรงนี้เป็น Uncommon Quest นะครับในส่วนนี้จะเป็นเหมือน quest ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนเป็นคล้ายๆ Achievement อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับในคลิปที่แล้วนะที่ว่ามันจะมีการเก็บ record ของเจ้าพวก seed แล้วก็เพชรแล้วก็ cosmetic ต่างๆนะครับทุกคนอันต่อมานะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น spoil ล่าสุดที่ออกมาเลยนะครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับตรงนี้จะมีรางวัล Prismatic เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนแล้วใน Prismatic นี้ก็จะมี Bone Blossom ให้ด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมซึ่งตรงนี้มันจะเป็น Prismatic Achievement นั่นเองนะครับทุกคนโอเคถ้าเราดูรูปเมื่อกี้อย่างเดียวเราอาจจะงงนะครับทุกคนเราต้องดูรูปตรงนี้ประกอบไปด้วยนะครับมันจะมีทั้งหมดสาม choice นะครับทุกคนตรงนี้จะมี Common ใช่ไหมครับ Uncommon นะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Rare นะครับทุกคนซึ่งพอเรามาดูต่อกันกับรูปนี้นะครับทุกคนหลังจาก Rare เสร็จแล้วต่อมาก็จะต้องเป็น Legendary นะครับทุกคนตรงนี้จะต้องเป็น Legendary ส่วนตรงนี้จะต้องเป็น Mystical นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็นของ Divine ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นของ Prismatic Achievement นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งหนึ่งในรางวัลที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือ Bone Blossom เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ทันกิจกรรม Bone Blossom หรือว่าไม่ได้หาไว้นะครับตอนนี้โอกาสมาแล้วนะครับทุกคนโอกาสในการหาเจ้า Bone Blossom กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนไม่แน่ผมเคยได้ยินแว่วๆมาว่าเหมือนกับว่าจะมี Candy Blossom ด้วยไหมเดี๋ยวอันนี้เราต้องรอดูอีกทีนะครับผมไม่การันตีให้นะครับทุกคนอันนี้แต่ว่า Bone Blossom เนี่ยมีแน่ๆนะครับทุกคนซึ่ง Achievement คืออะไรนะครับทุกคนอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับ Achievement ก็คือการเก็บสะสมของต่างๆนะครับทุกคนหรือว่ามันจะอยู่กับเจ้า Golden Guide ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเป็น Grow a Garden Guide ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับยิ่งทุกคนเก็บเยอะยิ่งได้ reward เยอะนะครับในนั้นก็จะมี plants นะครับทุกคนหรือว่าพืชนะครับแล้วก็จะมีเพชรนะครับทุกคน cosmetic แล้วก็มี food นั่นเองนะครับยิ่งเก็บเยอะนะครับ achievement ก็จะยิ่งเยอะนะครับทุกคนถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทุกคนจากที่ผมดูมาทั้งหมดผมคิดว่าน่าจะไปประมาณนี้นะครับทุกคนการเก็บ achievement ก็คือการสะสมของต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนยิ่งเรามีของสะสมเยอะแปลว่าเรายิ่งได้ของดีเยอะนะครับทุกคนถ้าใครยังไม่ดูว่าจะทำของสะสมหรือว่าจะสะสมอะไรยังไงบ้างสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปที่แล้วของผมเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้มันจะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Statue of เอ่อ Achievement นะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านคำนี้ถูกหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่ามันคือรูปปั้น achievement นั่นเองนะครับทุกคนยิ่งทุกคนทำ achievement ได้เยอะก็จะยิ่งได้รับของที่ดีนะครับทุกคนซึ่งของที่ดีที่สุดในนี้ก็จะเป็น Bone Blossom นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมสะสม achievement กันไว้เยอะๆนะครับทุกคนซึ่ง achievement ก็จะต้องเก็บสะสมของต่างๆนั่นเองนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนถ้าหากมีตรงไหนที่ผมอ่านชื่อผิดหรือว่าอาจจะมีข้อมูลผิดบ้างหรืออาจจะพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่มันยังเช้าอยู่นะทุกคนก็อาจจะมีมึนๆกันบ้างนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนและอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกทุกคนนะครับก็คืออยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็เป็นไปได้นะครับทุกคนแต่ว่าการันตีแหละผมว่ามีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับที่เข้าส่วนที่เหลือถ้าไม่เข้าก็อาจจะแปลว่าอาจจะเข้าช้าอาจจะเข้าในวีคสองนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย